สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เพจของดีเมืองใต้นะคะ จะมาแนะนำของดีนะคะ ในช่วงเจ๊จักรชวนชมค่ะ ชมอะไรเหรอคะ นี่เลยค่ะ ในมือของเจ๊เนี่ยนะคะ มีแม่นางกวักทรงเครื่องมโนราสวยงามมากค่ะ เจ๊จะเล่าให้ฟังนะคะ ถึงแม่นางกวักองค์นี้เป็นของใครและมีความสำคัญยังไง ชื่นชอบยังไงนะคะ แม่นางกวักทรงมโนราเนี่ยโดยทั่วๆไปเนี่ยนะคะ จะบอกอย่างนี้นะคะว่าเห็นปุ๊บรู้เลยค่ะ ต้องมาจากแดนใต้นะคะ เพราะว่ามโนราเนี่ยหรือโนรานะคะเป็นศิลปะวัฒนธรรมของภาคใต้นะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเจ๊เนี่ยได้มีโอกาสนะคะ ไปเห็นแม่นางกวักองค์เนี่ยของบ้านผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง แล้วก็อยากได้มากปิ๊งปังปิ๊งปึ้งเลยนะคะ ชอบมาก แต่ปรากฏว่า ไม่มีหาเท่าไหร่ก็ไม่มีเวียนไปตามร้านพระเวียนไปต่างๆ ก็ไม่มีก็เลยสืบแสวงหานะคะว่า ที่ไหน นะครับ ถึงจะมีบูชา ปรากฏว่านางกวักทรงเครื่องมโนราเนี่ยเป็นของวัดในเตาค่ะ ซึ่งอยู่ที่ห้วยยอดนะคะ จังหวัดตรังนะคะ วัดในเตาเนี่ยนะคะ ก็ เป็นวัดเก่าแก่มากเลยตั้งแต่สมัยศรีวิชัย อายุของวัดเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าสร้างมาต้องประมาณ 300 กว่าปีมาแล้วโอ้โหเป็นวัดเก่าแก่มาก เจ๊ก็จะรออะไรอยู่คะพุ่งไปเลยค่ะ ไปวัดในเตาเนี่ยนะคะ ที่จังหวัดตรัง เพื่อที่จะไปหาพระโทษทีไปหานางกวักองค์นี้ ปรากฏว่าเป็นที่น่าเสียใจเนื่องจากว่าหมดแล้วเขาทำมาเนี่ยในสมัยที่ไหว้ครูนะคะในปี 54 ปัจจุบันนี้ก็ปาเข้าไปเกือบ 10 ปีแล้วนะคะ แล้วก็หมดแล้วไม่มีจำหน่ายละนะไม่มีเช่าบูชาละ โดยหลวงพ่อวิสูตรพระอาจารย์วิสูตรเนี่ยเป็นผู้ที่ผลิตขึ้นมานะคะในปี 54 อย่างที่บอกนะคะ พระอาจารย์วิสูตรเนี่ยแกก็เป็นเกจินะคะชื่อดังมาก เนื่องจากสมัยที่มีจตุคามรามเทพดังๆ ช่วงนั้นที่ดังๆเนี่ยพระอาจารย์วิสูตรเนี่ยนะคะก็จะเป็นนั่งปลุกพระองค์จตุคามรามเทพเนี่ยของรุ่นต่างๆเนี่ยเป็นร้อยรุ่นเลยค่ะก็จะรู้กันดีนะคะว่าพระอาจารย์วิสูตรเนี่ยเป็นศิษย์เอกเลยนะคะของหลวงปู่แสง ซึ่งหลวงปู่แสงเนี่ยเรียกว่าเป็นสายเขาอ้อ สายเขาอ้อเนี่ยเซียนพระจะรู้จักกันดีนะคะ เพราะฉะนั้นโนราองค์นี้เนี่ยพระอาจารย์วิสูตรก็เป็นผู้ผลิตและปลุกเสกนะคะ มีอักขระ นะคะ ความร่ำรวยนู่นนี่นั่นเนี่ยอยู่รอบองค์เลยค่ะ สวยสดงามดูสิคะทรงสวยมาก แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับถูกต้องตามประเพณีเลย คืออย่างนี้ค่ะ เจ๊เนี่ยก็ทราบมาจากผู้ใหญ่นะคะว่า แม่นางกวักเนี่ยที่ถูกต้องเนี่ยนะคะจะต้องหนึ่ง กวักมือที่กวักเนี่ยนะคะจะต้องอยู่ประมาณปากหรือสูงกว่าปาก นิดหน่อยนะคะไม่ต่ำกว่าปากนะคะเหตุผลก็คือเขาบอกว่าถ้าสูงประมาณนี้เนี่ยเงินจะเหลือกินเหลือใช้ในปากเราเลยนะคะและข้อที่2เนี่ยปลายนะคะปลายของมือนางกวักเนี่ยเห็นไหมคะจะต้องงุ้มเข้าค่ะไม่ใช่แบอยู่อย่างนี้นะคะจะต้องงุ้มเข้าก็เรียกว่ากวักเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นองค์เนี่ยมีความถูกต้องตามที่ผู้ใหญ่โบราณได้บอกเจ๊เอาไว้ว่าจะต้องเป็นรูปลักษณะนี้นะแล้วที่สำคัญก็คือเมื่อเจ๊มาอยู่ปากใต้เราก็เห็นทรงเครื่องมโนราก็ประทับใจมากเนื่องจากว่าบางทีเราเห็นเนี่ยก็ส่วนมากก็จะเป็นทรงไทยทั่วๆไปนะคะและที่สำคัญก็คือในส่วนของโนราในส่วนของนางกวักเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะบูชากันในเรื่องการค้าขายใช่ไหมคะกวักเงินกวักทองเข้าร้านนู่นนี่นั่นก็มีพุทธคุณมีเรื่องของการบนนะคะมีการของการไหว้ซึ่งเจ๊เนี่ยทำการค้ามาหลายที่เนี่ยก็บูชาองค์นางกวักมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นพอมาเจอนางกวักรุ่นโนราเนี่ยถึงได้ชอบมากแล้วก็เสาะแสวงหาตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีเป็นของสมบัติตัวเองเลยนะคะ ก็หวังว่าสักวันจะมีโอกาสแต่วันนี้ เจ๊มาที่บ้านอาจารย์เป็นหนึ่งวงภูดร ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็เป็นคน หาดใหญ่นะคะเป็นคนใต้ก็มาเจอเนี่ยค่ะมาเจอกรุของอาจารย์ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็เป็นคนที่สะสมพระเครื่องสะสม สิ่งมงคลเอาไว้เยอะแยะเต็มบ้านไปหมดเลยเอาไว้โอกาสหน้านะคะจะมาเล่าให้ฟังจะมาขอชมบ้างแต่วันนี้เนี่ยก็มาเจอกรุนางกวักของแกซึ่งเยอะมากแล้วก็เห็นโนราองค์นี้ค่ะซึ่งเหมือนกับที่เจ๊เคยอยากได้เคยเที่ยวเสาะแสวงหาไปทั่วแต่ไม่ได้เพราะฉะนั้นโนรานางกวักองค์นี้ แน่นอนค่ะเห็นปุ๊บรู้เลยเป็นคนใต้แล้วทรงเห็นไหมคะนั่งพับเพียบเรียบร้อยไม่มีใครเคยเห็นนะคะว่าโนราหรือว่านางกวักเนี่ยจะยืนกวักไม่มีค่ะเพราะคนโบราณเขาเชื่อว่าคนไทยหรือว่าสตรีไทยเนี่ยนะคะจะต้องนั่งถึงจะพับเพียบเรียบร้อยไม่มีการยืนนะคะเพราะฉะนั้นทรงเนี่ยลักษณะสวยงามมากและพุทธคุณเนี่ยก็คือสุดยอดมากเนื่องจากว่าเจเนี่ย เคยได้รับรู้จากคนที่ผู้ใหญ่ที่เล่าให้ฟังเนี่ยค่ะว่าเขาค้าขายแล้วเขาก็บ่นเรื่องนู้นเรื่องนี้ของการค้าขายก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนายิ่งทำให้เจ๊อยากได้มากเลยนะคะเพราะฉะนั้นของดีเมืองใต้ในวันนี้พามาชมนี่ค่ะ นางกวักทรงมโนรานะคะวัดในเตาจังหวัดตรังนะคะใครสนใจนะคะก็แวะไปที่วัดไปดูนะคะเขาไม่มีแล้วรุ่นเนี้ยเขาก็จะมีรุ่นเล็กนิดนึงนะคะใครสนใจก็แวะไปดู และที่สำคัญที่สุดเลย อาจารย์เป็นหนึ่งยังมีนางกวักอีกค่ะ นี่ขออนุญาตอาจารย์มาแล้วเอามาโชว์ให้ผู้ที่ชมอยู่ในรายการในเพจของดีเมืองใต้ได้ชมนะคะ นางกวักรุ่นเนี่ยอาจารย์เป็นหนึ่งเนี่ยเขาตั้งชื่อไว้ว่ากวักรวยค่ะแม่นางกวักรวยนะคะ เหตุผลเหรอคะนี่ค่ะถ้าดูกันใกล้ๆเนี่ยจะเห็นป้ายรวยที่องค์แม่นางกวักถือไว้อยู่ใช่ไหมคะป้ายรวยนะคะเป็น signature ของอาจารย์เป็นหนึ่งเลยนะคะเรียกว่าถ้าใครเห็นป้ายรวยก็จะต้องนึกถึงอาจารย์เป็นหนึ่งวงภูดรขึ้นมาทันทีนะคะทีนี้องค์นี้เนี่ยผลิตเมื่อไหร่ องค์นี้เนี่ยเท่าที่สอบถามอาจารย์เขาบอกว่าผลิตเมื่อปีที่แล้วปี52 2552 ผลิตมาเพียง100องค์เท่านั้นเองแล้วก็ไม่ได้จำหน่ายนะคะมีคนอยากจะมาเช่าไปบูชาเยอะมากแต่อาจารย์บอกว่าไม่ได้ผลิตมาเพื่อจำหน่ายผลิตมาเนี่ยเพื่อให้ลูกศิษย์เท่านั้นเองและที่สำคัญก็คือเวลามีเรื่องเดือดร้อนอะไรก็ เอาองค์นี้ละค่ะไปประมูลเพื่อหารายได้ช่วยนู่นช่วยนี่อย่างเมื่อสักเดือน2เดือนที่แล้วเนี่ยมีเรื่องโควิดนะคะแล้วก็ต้องระดมทุนในการช่วยเหลือโรงพยาบาลในการซื้อเครื่องมือแพทย์อาจารย์เนี่ยก็นำแม่นางกวักเนี่ยค่ะมาประมูลแล้วเงินทั้งหมดเนี่ยก็ช่วยเหลือโรงพยาบาลในโซนภาคใต้ได้ถึง9โรงพยาบาลยอดเงินกว่า 200,000 เลยนะคะโอ้โหใจบุญหรือยัง ทำบุญแบบนี้เนี่ยสุดยอดมากเลยนะคะทีนี้แม่นางกวักองค์นี้ เป็นของอาจารย์เป็นหนึ่งเจก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้หรือเปล่านะคะ ถ้ามีบุญเนาะก็คงจะได้เอาละค่ะแต่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าทั้งสององค์ที่อยู่ข้างเจเนี่ยนะคะเป็นสมบัติส่วนตัวของอาจารย์เป็นหนึ่งวงภูดรซึ่งเป็นชาวหาดใหญ่นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มาณที่นี้ด้วยนะคะขอขอบคุณและท่านผู้ชมนะคะที่ดูในรายการนี้อยู่นะคะสนใจ นางกวักชอบนางกวักก็ลองเช่าหาบูชาดูนะคะเรียกว่าค้าขายมีพุทธคุณในการบนในการไหว้ค้าขายดีแน่นอนค่ะแล้วก็อย่าลืมตามเพจของดีเมืองใต้ต่อนะคะคราวหน้าจะพาไปชมอะไรมีของดีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นอาหารศิลปวัฒนธรรมหรือแหล่งท่องเที่ยวนะคะหรือผู้คน เราได้พาไปชมกันแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ